ดูทุกคนวันนี้พามาดูต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ดู โค่นนะ โค่นเลยเจอลมก็โค่นเลยโอ้โหต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ลูกดกนะครับเนี่ยลูกดกมาก ผมก็ เคยนะ มาเคยมามาเก็บนะมาเก็บไอ้ มะม่วงหาวมะนาวโห่ไปดองนะ ก็เก็บไปดองนะ เก็บไปดองยางเขายังดีเลยนะทุกคน ยางเขายังดีเลยสรรพคุณยางเขายังดีเลย เนี่ย ยางยังดีเลยดู ร่วงเต็มเลย นะครับสามารถนำเก็บไปดองได้นะครับทุกคนเก็บไปดอง ต้นเบลอเลยโดนลมช่วง อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะครับ อาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ก่อนโดนลมแล้วก็ร่วงหมดเลยนะครับ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ ลูกเต็มเลยไม่มีใครมาตัดเพราะว่า โค่นนะครับโค่นต้นกล้วยก็โค่นโดนลมนะครับทุกคน โดนลมต้นกล้วยก็โค่น เดี๋ยวหาวันว่างๆมาเก็บ มะม่วงหาวมะนาวโห่ไปดองดีกว่าเนาะเต็มต้นเลยดีกว่าปล่อยเพราะว่า ตอนนี้ต้นมัน มันโค่นไปแล้วนะครับทุกคนโค่นไปแล้วมันไม่มีเหลือ นะครับ ไม่มีเหลือเดี๋ยวก็ เรียบร้อยนะเดี๋ยวก็เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะตายยืนตาย ก็ให้มาดูแมคโครนะครับฝั่งนี้โอ้ฝั่งนี้เขาล้วงแล้วนะครับเขาล้วงแล้วเขาก็ล้วงก็ดูสวยงามเลย นะดูสวยงาม เขาล้วงแล้วเดี๋ยวให้ดู เนี่ยสวยเลยเขาล้วง ก็เป็นบ่อสาธารณะนะบ่อสาธารณะ ถ้าอีกมุมหนึ่งก็เป็นอ่าเขาเรียกว่า เป็นสวนหย่อมเนาะเป็นสวนหย่อมผมก็เดินลัดเลาะไปทางนี้ได้นะตอนนั้นออกไปวิ่งออกกำลังกายนะ ลัดเลาะ ดูเขาก็ตักโอ้เนี่ยน้องก็ตัก นะครับ ตักดูสวยงามเลยทุกคน ดูแมคโครเนาะ แล้วก็ดูนี่ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหลูกเต็มเลยนะครับถ้าใคร ชอบชอบเอาไปดองก็ไปดองได้นะผมตอนนั้นผมเอาไปดองทุกคน เอาไปดอง เอาไปดองแล้วก็โอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับ สรรพคุณประโยชน์เขาเยอะนะ สรรพคุณเขาประโยชน์เขาเยอะนะ มีอะไรเขาเรียกว่า มียางนะยางมันนะ สามารถ ทานะครับทาที่มันเป็นตุ่มมือหรือเป็นหูดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาใช้ใช้ยางนะใช้ยางตรงนี้ได้นะครับทุกคนรสชาติเปรี้ยวแน่นอนครับมะม่วงหาวมะนาวโห่ แต่วันนี้เราลงมาดูแมคโครเนาะ ดูแมคโครโคตรสวยเลยนะครับ ตักทำความสะอาดผักตบ นะครับ ถ้าใครเก่งผักตบก็ลอกผักตบไปสานเป็น กระเป๋ากระเป๋าอะไรได้นะครับผม ส่วนมากจะอยู่ใน กรมหรือว่าอยู่ในศิลปาชีพหมดแล้วนะครับ บ้านนอกบ้านเป็นบ้าน หรือเป็นสมาคมบ้านนอกไม่ค่อยจะทำอะไรกันหรอกครับ นะครับโอ้โหสวยงามมาก นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน